สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้านักลงทุนนะคะสำหรับคลิปนี้ป้าจะพามาวิเคราะห์กราฟ BSV ที เอช บี นะคะ เอ่อตอนนี้เป็นจังหวะที่รอเข้านะคะ แนะนำเลยว่าให้รอเข้านะคะ ก็ อืมเนี่ยค่ะ นี่คือเส้น อี เอ็ม เอ เก้าสิบเก้า นะคะ เส้น อี เอ็ม เอ เก้าสิบเก้า แล้วก็นี่ก็คือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า ตอนนี้เนี่ยแท่งเทียนมันทะลุ อี เอ็ม เอ เก้าสิบเก้า ลงไปแล้วนี่นะคะ ทะลุลงมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็เป็นจังหวะที่น่าเข้านะคะ จังหวะที่น่าเข้าสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงก็เข้าไม้ไม้แรกตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่สำหรับที่คนที่ชอบเซฟนะคะ ให้เข้าไม้แรกตรงนี้นะคะ นี่ค่ะที่โล ที่โลเก่าตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ กับตรงนี้นะคะ เนี่ยซึ่งราคาก็น่าจะอยู่ประมาณ สามพัน นิดๆนะคะ ถึง สาม ประมาณ สามพันหนึ่งร้อย ถึง สามพันห้าร้อย นะคะ อยู่ประมาณนี้นะคะ ราคาที่ที่เข้าสำหรับคนที่ชอบเซฟนะคะ อันนั้นคือไม้ ไม้ที่ไม้ที่หนึ่งคนชอบเสี่ยงเข้าตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเข้า ไม้สองไม้สามไม้สี่นะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนคนที่ชอบความเซฟก็มารอเข้า ไม้ที่หนึ่งตรงนี้นะคะ ไม้ที่สองตรงนี้ ไม้ที่สามตรงนี้นะคะ อพอเข้าใจนะคะ เดี๋ยวพาไปดูรูปอีกทีนึง เมื่อกี้ป้าแคปแล้วก็ทำเอาไว้ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ก็สำหรับ นี่ค่ะ นี่คือ จุดเข้านะคะ จุดเข้าสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงนะ คนที่ชอบเสี่ยงคือแท่งเทียนมันหลุดเออหลุดเอ่อ อี เอ็ม เอ เก้าสิบเก้า ลงมาแล้วนะ จริงๆก็สามารถเข้าได้สำหรับตรงนี้หนึ่งไม้ แต่ว่าไม่ต้องเยอะนะคะกำหนดสัดส่วนการลงทุนอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของวงเงินที่จะลงทุนสำหรับชุดนี้ที่จะเข้าเก็บชุดนี้นะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะดีที่สุดนะคะ เพราะว่ามันเสี่ยงสูงนะตรงนี้ ทีนี้ถ้าสำหรับคนที่ ต้องการความเซฟนะคะ ก็สามารถที่จะเข้า ตรงนี้ได้นะคะ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวป้าจะทำให้ดูอีก ทำเครื่องหมายให้ใหม่นะคะ นี่ค่ะ จุดนี้ จุดนี้นะคะ อ่า แล้วก็ จุดนี้ นะคะ อ่า นี่ค่ะ ดูนะคะ อันนี้ก็คือคนที่ชอบเสี่ยงเข้าไม้ที่หนึ่งได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่เหลือก็มาไล่สเกลตามนี้นะ เนี่ย ตามนี้ หนึ่ง นะคะสอง สาม ไล่ราคาตามนี้นะคะสำหรับคนที่ชอบความ safe ก็คือเริ่มไม้ที่หนึ่งตรงนี้นะคะ ไม้สองตรงนี้ ไม้สามตรงนี้นะ ตรงไหนป้าอาก็ต้องมาดูราคาทางด้านนี้นะคะ ทางด้านขวามือตรงแถบราคาตรงนี้นะคะ ก็โยงเส้นมานะ ตามที่ป้าเนี่ยทำอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ไล่สเกลไปนะคะสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงก็ตรงนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็รวมเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของการลงทุนช้อนในล็อตนี้นะคะ แล้วก็ใครที่ชอบเอ่อความ safe ก็เริ่มตรงนี้เลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะ นะ ประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือเอ่อการวิเคราะห์กราฟดูกราฟนะคะ ก็คือดู อี เอ็ม เอ เก้าสิบเก้า เป็นหลักนะคะ ดู อี เอ็ม เอ เก้าสิบเก้า เป็นหลัก ถ้าแท่งเทียนลงมาใต้ อี เอ็ม เอ เก้าสิบเก้า นะคะ ก็สามารถที่จะ ทำการเข้าได้นะ สามารถที่ทำการเข้าได้ตามที่ป้าอธิบายไปแล้วนะคะ เอาละค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้ามีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของคุณป้านักลงทุนนะคะ โชคดีร่ำรวยทุกท่าน อ้อ อย่าลืมคุมความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุนด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเชื่อป้าแล้วเข้าไป all in เลยไม่ได้นะคะ ต้องมีการกระจายความเสี่ยง กระจายพอร์ต กระจายเหรียญตามเทคนิคที่ป้าเคยสอนมาแล้วนะคะ ใครไม่เคยดูก็กลับเข้าไปย้อนดูคลิปเก่าๆนะคะ มีทั้งในแนวของ mindset แล้วก็การสาธิตต่างๆ การเก็บ วิเคราะห์นะคะ การ เก็บราคาเหรียญนะคะ ให้เข้าไปดูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ